วันนี้เราจะมาดูวิธีการให้แร่ธาตุของกุ้งนะครับนี่ นี่ ซึ่ง ผมทำการ ถ่ายน้ำไปแล้วเราจะดูว่าเราจะให้แร่ธาตุของกุ้งยังไงซึ่งผมใส่ภาชนะอันนี้ไว้ขอบคุณบ้านกุ้งก้ามแดงชัยนาทที่ ให้เรามาทดลองนะครับว่า1ช้อนเนี่ยต่อน้ำ 20-30 ลิตรจริงๆแล้วมันก็ไม่ตายตัวเสมอไปนะครับถ้าเกิดอย่างเงี้ยใครจะกะได้ไซส์ขนาด1เซนนะครับเซนจะมีน้ำประมาณ ผมก็ไม่รู้แหละว่าประมาณเท่าไหร่วิธีการใส่ของผมก็คือใส่เงี้ยครับ แค่นี้พอกับอีก1กระบะอันนี้ค่อนข้างจะ1เซนกว่าๆหน่อยๆนะครับก็ใส่ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่ทีละน้อยๆก่อน แค่นี้เองครับแล้วก็มีพี่บิ๊กเบิ้มของเราที่ผมเพิ่งถ่ายน้ำไป เพราะมันเป็นตู้ใหญ่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเทสน้ำครับที่ผมใส่มันยังเป็นกองอยู่เลยไหม เห็นไหมวิธีการเทสคือกวนมันสักหน่อยหนึ่งมือผมล้างแล้วสะอาดฉะนั้นผมใช้มือนะ ก็มันก็จะเป็นแบบเหมือนผลึกเกลือ เทสยังไงลองชิมครับชิมได้ไม่เป็นไรกุ้งยังอยู่ได้เลยนะฮะ ประมาณเนี้ยครับ หน่อย อันนี้ ขอเพิ่มอีกหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากลัวว่าจะใส่แร่ธาตุเยอะเกินไปนะครับเราก็มีอีกวิธีหนึ่งครับกลัวที่จะแบบว่าเทแร่ธาตุใส่กุ้งโดยตรงนะฮะเราก็มาเทใส่ภาชนะ เวลาไป ต่อยมวยเราก็ต้องพาไปด้วยนะครับ เพราะมันคือภาชนะแห่ตึงโป๊ะนะครับเราก็คนไป นี่ ลินเข้าไปครับ ลินเข้าไป เท่านี้เองครับ แล้วกุ้งของเราเนี่ยก็จะได้แร่ธาตุตามแหล่งธรรมชาติที่เขาจะได้ไปนะครับขอชิมที โอ้อร่อยมากครับกะเพรา นี่ครับ2 นาทีมีอะไรกับการให้แร่ธาตุกุ้ง ขอบคุณบ้านกุ้งก้ามแดงชัยนาท